สวัสดีค่ะเพื่อนอยู่กับเบลอีกแล้วนะคะในช่อง สล็อต สเลิฟปี้ นะคะ วันนี้มานะคะกับสูตรออยแฮกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาก่อนเล่นนะคะสล็อตเบลจะมาเช็คก่อนนะว่าตอนนี้นะคะ ตัวไหนเข้าดีนะคะ เกมไหนเข้าดีของค่าย PG นะคะโอเควันนี้นะคะ มีงบ 3,000 กว่าบาทนะอันนี้เป็นงบที่เบลเล่นบาร์ได้นะ ยังไม่ถอนออกนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นกันนะคะโอเคก่อนอื่นฝาก Facebook ส่วนตัวหน่อยอันนี้เป็น Facebook ส่วนตัวของเบลเองนะคะชื่อว่าเบลนันทนานะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากพูดคุยเทคนิคก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะคะ ในเฟซนี้เลยนะ หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆนะ ทักมาพูดมาคุยกันได้นะคะเฟซเบลนันทนานะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้าสูตรออแฮกนะคะ เดี๋ยวมาสแกนกันว่าตัวไหนเข้าดีนะคะโอเค หรือว่าจะเป็นเกมนี้ดี double หรือเปล่า double fortune หรือเปล่า เดี๋ยวลือจะเล่นเกมนี้มัน 98% เนาะเกมอื่นเดี๋ยวเลื่อนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เกมอื่นก็ 98% ก็มีแต่น้อยกว่าเกมนี้เยอะสุดนะคะโชคลาภคูณ 2 นั่นเองเนาะ โอเควันนี้นะคะ เดี๋ยวเบลจะลองเล่นให้เพื่อนๆดูนะว่าตัวนี้มันจะเข้าไหมนะคะ ส่วนตัวเบลก็เคยเล่นแล้วแล้วมันก็เฉยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าสแกนแล้วจะได้ไหมนะคะ เบลหมุนไป 30 รอบนะคะ เริ่มต้นที่ bet ละ 60 นะ เบลจะเล่นไล่ไล่ bet นะจ๊ะ โอเคยังไม่มาเลยนะ โอ้โห หลายรอบแล้วจะเข้าไหม เราหวังแค่ scatter นะคะอ้าว scatter มาเว้ย โอ้โห scatter เข้าพอดีเลยนะคะ มา เราจะมาดูกันนะคะ อันนี้เบลก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ ข้างบนกับข้างล่างเขาถ้าเขารวมกันมันจะคูณใช่ไหมอ๋อ ถ้าข้างบนกับข้างล่างมานะคะ ถ้าข้างบนข้างล่างเข้ามันจะมาคูณ8เลยนะ โอ้ย อันนี้ได้ 2,000 เลยแหละ อ่ะ ฉันเพิ่งมาเข้า free spin เล่นครั้งแรกนะคะเนี่ย อุ้ยก็คูณไปอีกเหลือ2รอบนะคะ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ อ๋อ ถ้าตัวนี้เข้านะคะ free spin จะเพิ่มไม่ใช่ มันจะเพิ่มรอบให้อีกนะ เฮ้ย มันก็ได้อยู่เด้อูรอบนี้ได้ไป 1,400 นะคะ โอ้โห เฮ้ย ได้บวกไปอีก scatter Free spin นะ scatter วาซาน free spin นะคะได้มาอีกหนึ่งโอ้โห จะหมดก็ไม่หมดนะ เฮ้ย อันนี้ได้อีก2ขอเข้างามๆหน่อยเถอะ100ก็ยังดีนะคะ ไม่ได้เหลือรอบสุดท้ายหมดแล้วมันได้หมุนฟรี14รอบนะคะ ทั้งหมด โอ้โห 4,900 นะคะ รอบเดียวรู้เรื่องนะคะ โอ้โห มาเดี๋ยวเราจะลองเล่นให้หมดนี้นะว่ามันจะเข้าไหมนะคะให้หมดรอบนี้แหละ เอ้ยวายมาแตกไปเรื่อยๆเลยค่ะ แตกไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห เริ่มละ เริ่มมานะคะเหลือ18รอบนะคะที่เราจะเล่นนะเดี๋ยวมาดูซิ เผื่อ free spin เข้าอีกนะคะ free game เข้าอีกเนาะ โอ้โหมา90 บาทก็ยังดีกว่านะ โอ้ยเสียดายแทนที่ตัวนี้จะได้เพิ่มนะคะก็ไม่ได้นะ เหลือ11รอบนะคะ ไม่มาไหมไม่มานะโอ้เสียดายอยู่นะ โอเค ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะมาเดี๋ยวเราไปถอนเงินกันนะคะเบลเล่นไม่ถึง10นาทีเลยนะคะไม่ถึง5นาทีเลยนะคะเบลลงทุนไป 3,300 นะคะอันนี้กำไรเกือบ 4,000 เลยนะ 4,000 กว่าบาทเลยนะคะกับเกมนี้นะคะโชคลาภคูณ2นะคะเฮ้ยมันก็ได้อยู่นะอันนี้คือเปอร์เซ็นต์ที่เขาบอกเบลเล่นหลายรอบคือเบลว่ามันช่วยให้เราตัดสินใจว่าเราจะเล่นเกมไหนนะคะเบลก็เบื่อเกมเก่าๆอันนี้ก็ช่วยได้นะคะแล้วก็โบนัสแตกจริงๆนะคะเดี๋ยวเบลจะไปถอนเงินหลังจบคลิปนะคะวันนี้ได้กำไรไปปังๆเลยนะโอเคเดี๋ยวถ้าอยากได้เกมไหนรีวิวเกมไหนก็ทักมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ